ตอนนี้นะครับพันมาถึงบ้านที่พาทุกท่านมาชมแล้วนะครับแค่เห็นประตูด้านหลังนี้ก็โอ้โห โอโถมากเลยนะครับผมพาเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันครับว่าจะสวยงามขนาดไหนเชิญเลยครับผม ตอนนี้นะครับพันพาทุกท่านเข้ามาอยู่ภายในบ้านกันแล้วนะครับผม บ้านที่เห็นอยู่ด้านหลังพันนี้นะครับที่พันจะพาทุกท่านมาชมมารีวิวกันนะครับ บ้านหลังนี้นะครับอยู่ในโครงการมัณฑนาตลิ่งชันนะครับ จะอยู่บนเส้นถนนบรมราชชนนี ซึ่งห่างจากถนนบรมแค่แปดร้อยเมตรเองนะครับ ซึ่งโครงการนี้จะอยู่ห่างจาก ทางด่วนศรีรัตน์ไม่ไกลครับผมและอยู่ห่างจากรถไฟฟ้าไม่ไกลเลยครับ และที่สำคัญอยู่ใกล้ห้างดังๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเมเจอร์ปิ่นเกล้า โฮมโปร โรงพยาบาลเจ้าพระยา และโรงเรียนชื่อดังต่างๆมากมายเลยนะครับผม ภายในบ้านหลังนี้จะมีเนื้อที่อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน สี่ร้อย ตารางเมตรนะครับ โดยบริเวณรอบๆบ้านครับจะเป็นสนามหญ้าที่กว้าง รายล้อมด้วยต้นไม้หลากหลายนานาชนิดเลยนะครับผมซึ่งทางเจ้าของบ้านเองเขาจะตกแต่งเป็น สไตล์เหมือนคล้ายๆรีสอร์ทเลยนะครับผม เวลาอยู่แล้วจะรู้สึกว่าผ่อนคลายสงบร่มเย็นมากเลยนะครับ แค่เห็นด้านหลังพันนี่ก็สวยแล้วนะครับ แต่ พันขอบอกว่าด้านในอ่ะสวยยิ่งกว่าอีกนะครับผมไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันครับเชิญเลยครับ บริเวณที่พันยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมจะเป็นบริเวณด้านหลังบ้าน ซึ่งจะเต็มไปด้วยต้นไม้นานาชนิดเลยนะครับผม และมีโต๊ะเก้าอี้ไว้สำหรับให้นั่งผ่อนคลาย นั่งรับลมเย็นๆ สบายมากเลยครับ แดดก็ไม่ร้อนด้วย บริเวณตรงนี้นะครับผมจะเป็นห้องรับแขก ภายในบ้านนะครับ โอ้โห สวยเลิศหรูอลังการมากเลยครับผม จะมีทั้งโซฟาเก้าอี้ไว้คอยรับแขกนะครับ และด้านหลังก็จะเป็น ประตูกระจกที่มองเห็นวิว สวยงามมากเลยนะครับทำให้สงบร่มรื่นเลย และภายในห้องนี้นะครับ จะตกแต่งด้วย แชงกาเลียโคมไฟอย่างสวยงามมากเลยครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้นะครับเราเข้ามาภายในตัวบ้านกันแล้วนะครับผม ภายในตัวบ้านนี้โอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับผมเหมือนกับพันได้ไปอยู่ที่รีสอร์ท ที่สงบร่มรื่นมากเลยครับผม ภายในตัวบ้านนี้จะตกแต่งได้อย่างหรูหรามาก บริเวณที่พันยืนอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นบริเวณของโต๊ะทานอาหารซึ่งมีจะมีห้องครัวอยู่ทางซ้ายมือของพันนี้นะครับผม ส่วนด้านหลังตรงตรงนู้นนะครับ จะเป็นบริเวณห้องรับแขกหรือว่าห้องนั่งเล่นภายในบ้านนี้นะครับผมและก็จะมีห้อง อเนกประสงค์ซึ่งจะทำเป็นห้องทำงาน หรือห้องพระก็ได้นะครับเอาอันนี้แล้วแต่ความสะดวกของทุกท่านเลยนะครับผม ป้าเดี๋ยวพันพาไปดูแต่ละจุดให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับ จุดแรกนะครับบริเวณโต๊ะอาหารตรงนี้ จะมี โต๊ะอาหารวางไว้อยู่ตรงกลางนี้เลยนะครับและมีแชงคาเลียอยู่ด้านบนซึ่งทำให้ความรู้สึกว่าสวยงามมาก และเราไปที่ห้องครัวกันนะครับ บริเวณห้องครัวก่อนจะถึงห้องครัวนะครับ เราจะมีเคาน์เตอร์บาร์ตั้งอยู่ตรงข้างหน้าก่อน ตรงเข้าไปหน่อยก็จะเป็นห้องครัว ซึ่งภายในห้องครัวนี้จะ ตกแต่ง built-in ไว้อย่างสวยงามมากเลยนะครับผม โดยจะมีชั้นเก็บของไว้ให้ อย่างเยอะมากครับผม แล้วก็เดินทะลุออกไปตรงสวนบริเวณด้านนอกได้เลยนะครับผม ตรงนี้นะครับจะเป็นบริเวณห้องรับแขกภายในบ้านนี้นะครับผม จะมีโซฟา ไว้นั่งคุยเล่นคุย ต้อนรับแขกกันนะครับ แล้วเดินไปหน่อยเราก็จะมีห้องทำงานที่พันบอกไว้ เป็นห้องอเนกประสงค์ซึ่งสามารถทำเป็นห้องทำงานก็ได้ หรือว่าห้องเก็บของห้องไหว้พระ ได้แล้วแต่ความสะดวกเลยนะครับ แล้วจะมีตู้โชว์ไว้โชว์สวยงามมาก มีห้องน้ำอยู่ด้านล่างนี้ให้ด้วยนะครับผม ซึ่งห้องน้ำนี่จะตกแต่งแบบหรูหรามากเลยนะครับ สไตล์รีสอร์ทชัดๆเลย พาเดี๋ยวเราเข้าไปดูบริเวณชั้นบนกันครับว่าเป็นยังไง เชิญเลยครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวพันจะพาทุกท่านไปชมบริเวณชั้นสองกันนะครับผม ว่าจะสวยงามแค่ไหน แค่บันไดนี่นะครับ ทำสวยแบบหรูหรามากมายเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างบนว่าจะหรูหราขนาดไหนครับผม เชิญเลยครับ ตอนนี้นะครับพันพาทุกท่านมาชมบริเวณห้องนอนนะครับ ห้องนี้เป็นห้อง master bedroom นะครับผมโห พันเห็นแล้วพันอยากได้มากเลย ตกแต่งแบบสวยงาม เห็นแล้วบรรยากาศอยากนอนมากเลยครับผม เพราะภายในห้องนอนนี้นะครับ จะมีเตียงขนาดใหญ่ และ built-in ด้านหลังเป็นกระจกนะครับ ส่วนด้านข้างนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า built-in ให้นะครับผม และมีโต๊ะเครื่องแป้ง ไว้แต่งตัวสำหรับคุณสุภาพสตรีและคุณสุภาพบุรุษนะครับผม มีห้องน้ำอยู่ในตัวนะครับ ซึ่งภายในห้องน้ำนั้นจะมีอ่างจากุซี่ ไว้ให้ทุกท่านด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนต่อไปกันครับว่าเป็นยังไงกัน เชิญเลยครับ ที่เห็นด้านหลังพันนี้เป็นห้องนอนที่สองนะครับ ด้านหลังก็จะมีตกแต่งมีเตียง มีตู้เสื้อผ้า built-in และมีด้านหลังก็เป็นฉากกั้นด้วยผ้าม่านและมีกระจกอย่างสวยงามมากเลย ข้างบนก็มีโคมไฟไว้สวยงามมากเลยนะครับผม และมีห้องน้ำอยู่ในตัวด้วยนะครับ โดยห้องน้ำนี้สามารถเข้าออกได้สองทาง คือเข้าทางห้องนอนนี้และเข้าทางด้านนอกได้ด้วยนะครับ และห้องนี้นะครับเป็นห้องนอนที่สามนะครับผม ภายในห้องก็จะตกแต่ง built-in ให้ครบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเตียง ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง จะสังเกตว่าทุกห้องก็จะมีแอร์ให้ครบเลยนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับ ชมภายในบ้านกันแล้ว สวยมากเลยใช่ไหม พันเองก็ยังอยากได้เลยครับผม บ้านหลังเนี้ยแต่งแบบสไตล์รีสอร์ทเลยนะครับผม ถ้าเราอยู่แล้วอ่ะมันรู้สึกว่าผ่อนคลายสบายมากเลยครับ แล้วบริเวณตรงนี้นะครับ ตอนเช้าเราเอาไว้นั่งจิบกาแฟชิลนั่งชิลๆคิดงาน ได้อย่างสบายเลยนะครับผม บ้านหลังนี้นะครับ ราคาถูกมากไม่แพงเลย และเฟอร์นิเจอร์ที่ทุกท่านเห็นภายในบ้านนะครับ ทางเจ้าของแถมให้ครบหมดเลยนะครับผม โดยเขาขายเพียงราคาแค่ สามสิบหก ล้านบาทเองนะครับ กับพื้นที่ขนาด สองร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางวา และพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเนี้ย สี่ร้อย ตารางเมตรเลยนะครับผม ถือว่าราคานี้คุ้มมากๆ และภายในบ้านหลังนี้นะครับผม สามารถจอดรถได้ถึง สี่ คันเลยนะครับ ด้านหน้าของบ้านนะครับ หันไปทางทิศตะวันออกนะครับผม ช่วงเย็นก็จะไม่ร้อนเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจบ้านหลังนี้นะครับ สามารถติดต่อพันได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง ห้า สี่ หก นะครับ อย่าช้านะครับผม บ้านดีๆ สไตล์สวยๆอย่างนี้กับราคาที่ถูกมากนะครับ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผม และก่อนจากกันนะครับ พันฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องอสังหาบายนายพันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดทรัพย์ดีๆ โปรดีๆ แบบนี้นะครับ และพันก็จะหาทรัพย์ดีๆ แบบนี้มาให้ทุกท่านได้ชมกันต่อๆไปนะครับผม ส่วน อี พี นี้พันขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ